สวัสดีค่ะ จุดเตาเข้าครัวกลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาชวนทำเมนูปลานิลทอดน้ำปลากันค่ะ ทานคู่กับน้ำยำสุดแซ่บนะคะ ปลานิลทอดน้ำปลาเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานเป็นกับแกล้มก็อร่อย หรือใครจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเช่นกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พอเตรียมเครื่องทำปลานิลทอดน้ำปลากันเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมทุกอย่างกันเลยค่ะ ก็จะมีปลานิล พริกแดงจินดา หอมแขก มะม่วง ถั่วลิสง น้ำมะนาว น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำปลานิลที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ซับน้ำให้แห้งค่ะ แล้วก็นำน้ำมันพืชเทบนลงตัวปลาเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะถูน้ำมันพืชนะคะ บนตัวปลาให้ทั่วเลยค่ะ ทาแบบนี้นะคะ ในการทาแบบนี้ก็จะทำให้เวลาเรานำตัวปลาไปทอด เราก็จะได้ตัวปลาที่เหลืองน่าทานเลยค่ะ พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปเช่นเคยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ ตัวน้ำมันเขาก็จะไปเคลือบบนตัวปลานะคะ เวลาเรานำไปทอด ก็จะได้สีเหลืองสวยเลยค่ะ พอเราทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำเกลือค่ะ มาโรยบนตัวปลาแล้วก็ทาให้ทั่วแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ตัวปลามีรสชาติที่อร่อย แล้วเวลานำไปทอด ตัวปลาก็จะไม่ติดก้นกระทะค่ะ เคล็ดลับนี้ลองนำไปทำดูนะคะ รับรองว่าจะได้ตัวปลาที่สีสวยแล้วก็กรอบอร่อยเลยค่ะ ตั้งเตาค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้เวลาเรานำปลาลงไปทอด ตัวปลาก็จะไม่ติดก้นกระทะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนดีแล้วนะคะ เราก็จะนำปลานิลที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ พอเราหย่อนตัวปลาลงไปแล้วอย่าเพิ่งแซะหรือว่าอย่าเพิ่งคนนะคะ ให้ใช้ตะหลิวค่ะ ค่อยๆกดลงไปแบบนี้ค่ะเพราะว่าเวลาปลาเขาโดนความร้อนเขาก็จะงอตัวขึ้นมานะคะ พอเราใช้ตะหลิวกดลงไปแบบนี้ก็จะช่วยให้ตัวปลาเป็นแพสวยเวลาทอดขึ้นมาค่ะ กดไว้แบบนี้ค่ะ ให้ปลาเขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งค่ะ พอปลาเซ็ตตัวได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะทอดทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ อย่าเพิ่งคนหรือว่าอย่าเพิ่งพลิกเขานะคะ พอเราทอดไปสักพักนะคะ สังเกตเทคนิคง่ายๆค่ะ เวลาเราจะพลิกปลานะคะ ถ้าเราแซะด้านข้างแบบนี้ค่ะ แล้วติดอย่างนี้แสดงว่าด้านใต้ของตัวปลาเขายังไม่สุกนะคะ เราก็อย่าไปแซะหรือว่าอย่าไปพลิกเขาค่ะ ไม่งั้นตัวปลาก็จะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวด้านพื้นเขาก็จะเละนะคะ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ในการทอดปลาก็ควรจะใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟอ่อนเกินค่ะ ถ้าใช้ไฟอ่อนเกินตัวปลาก็จะอมน้ำมันค่ะ นี่ค่ะ พอปลาเขาสุกดีแล้วเขาก็จะลอยขึ้นเหนือน้ำมันแล้วก็ล่อนออกมาแบบนี้เองนะคะ สีเหลืองสวยใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำราดของตัวปลานิลทอดน้ำปลากันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำปลา จากนั้นเราก็จะเปิดไฟเลยนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลและทุกอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเคี่ยวมาได้สักพักนะคะ น้ำตาลก็จะละลายประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ปิดเตาพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาเย็นตัวลง ตัวน้ำตาลเขาก็จะเหนียวหนืดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นำน้ำราดที่เราเคี่ยวไว้ค่ะ ราดลงบนตัวปลานิลเลยค่ะ ราดให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้เขาเคลือบบนตัวปลาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวน้ำราดที่เราเคี่ยวไว้ค่ะ พอเขาเย็นตัวลงนะคะ เขาก็จะมีการเซตตัวค่ะ ตัวน้ำราดเขาก็จะเหนียวข้นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาเตรียมน้ำยำกันต่อเลยค่ะ เทน้ำปลาใส่ลงไปในชามเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว จากนั้นเราก็จะบี้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ บี้น้ำตาลให้ละลายเลยค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำตาลละลายประมาณนี้นะคะ ก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ในการยำน้ำยำนะคะ เราอย่าบีบมะนาวเยอะนะคะ เพราะว่าในส่วนผสมของน้ำยำเราจะใส่มะม่วงด้วยค่ะ นี่ค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติของน้ำยำกันก่อนค่ะ อือหือ โอเคแล้วค่ะ ไม่เติมอะไรแล้วนะคะ มีความเปรี้ยว มีความเค็ม ความหวานแล้วค่ะ ใส่พริกจินดาแดงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมแขกหั่นฝอยค่ะ แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวค่ะ ให้สับเอานะคะ อย่าใช้เครื่องขูดค่ะ ความอร่อยจะไม่เหมือนกันนะคะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยำของปลานิลทอดน้ำปลานะคะ เอาไว้ทานคู่กับปลานิลกรอบๆค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของน้ำยำค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักน้ำยำใส่ชามนะคะ แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงค่ะ แต่งหน้าด้วยใบผักชีค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติของปลานิลทอดน้ำปลากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวปลากรอบเลยนะคะ สังเกตเวลาเราตัดลงไปแบบนี้จะได้ยินเสียงกรอบเลยนะคะ ตัวปลาด้านในเนื้อเขาก็ยังมีความเป็นเนื้อปลานิลอยู่นะคะ ด้านนอกจะกรอบค่ะ นี่ค่ะ มาตักน้ำยำราดกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ตักราดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ทานคู่กับถั่วลิสงนะคะ จะเพิ่มความมันขึ้นมาอีกค่ะ อือหือ ตัวปลามีความกรอบมากเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำยำนะคะ รสชาติจะมีความเปรี้ยวความเค็มความหวาน สามรสชาติอร่อยเลยค่ะ กัดโดนพริกนิดๆนะคะ แล้วก็มีความหอมของหอมแดง แล้วก็ความมันของถั่วลิสงค่ะ อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ปลานิลทอดน้ำปลาค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่รับรองว่าทำแล้วอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ